วัดใจรัฐบาลดันโต้งนั่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติโอ้นี่ตกลง
อืม
ตอนแรกผมคิดว่าจบแล้วไม่จบแบบพี่โก้
ไม่จบ อันนี้ผมแปลกใจอยู่เล็กน้อย
เออ ครับ
ผมก็นึกว่าจบแล้ว ก็มาลองเช็คดูเนี่ย ปรากฏว่ามันมีปัญหาอย่างนี้ฮะคุณ
ครับ
คุณ คุณพี่มนตรี
ครับ
ก็คือว่าทาง เอ่อ ปปชเนี่ย หลังจากที่ศาลเขายกใช่ไหมฮะ ก็ตอนแรกพอศาลยกก็เฮในแง่ที่
อืม
เอ่อ คุณพี่โต้งกิตติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยแกโดนคดีข้าวบูล็อกใช่ไหม
ครับฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากที่มีการสู้คดีสู้ความกันเนี่ย ปรากฏว่าที่สุดแล้วเนี่ยศาลเขายกไปนะ
ครับ
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยเขายกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม
ครับ
ก็เขาบอกว่า เอ่อ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็จริงแต่ไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากข้อมูลการซื้อขายข้าวส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่มันเกี่ยวกับ เอ่อ ทางรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ยุคนั้นก็คือคุณภูมิสารผล
อ๋อ โอ้นี่ยังอยู่ในเรือนจำอยู่เลยนะ
ใช่
ฮะ
ฮะเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆความเสียหายส่วนใหญ่เป็นเรื่องของคุณภูมิ
อ้าว
รับไปนะฮะคุณ
โอ้
เอ่อ คุณโต้งเนี่ยแค่รับ รับ เอ่อ รับรู้เท่านั้นเองว่ามีรายงานเข้ามา
ในฐานะว่าการ
อ่า
อืม
ก็ ก็ยกไป แต่นี้พอยกนี่ปรากฏว่าปปเดิมเราก็นึกว่าจบ แต่ว่าปปชเนี่ยเขามีความเห็น
อืม
เอ่อ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้า เอ่อ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ ตอนนั้นก็คือที่ชี้มูลความผิด
ครับ
แล้วพอหลังจากที่ศาลยกเขาก็มีการหารือกัน แล้วก็มีมติให้อัยการสูงสุดเนี่ยนะฮะอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกา
ครับ
ทีนี้ปรากฏมันเป็นรอยต่อของอัยการสูงสุดพอดีเลยคุณพี่มนตรี
อือหือคนเก่าคนใหม่
ก็คือ คนเก่าคือคุณอำนาจเจตเจริญลักษณ์เนี่ยนะฮะ แก แกพ้นจากตำแหน่งไป แล้วตอนนั้นเนี่ยแกมีคำสั่งไม่อุทธรณ์
อ๋อครับ
ทีนี้พอ พอเปลี่ยนตัวมาเป็นคุณไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริ แล้วปปชเนี่ยเขาตัดสินใจว่าเขาจะขออุทธรณ์
อืม
ก็เลยคุณไพรัตน์นี่ก็เลยต้อง เอ่อ นำความเห็นของคณะกรรมการปปชกลับมาพิจารณาใหม่
ครับ
ว่าตกลงจะ เอ่อ ยื่นอุทธรณ์ไหม แล้วก็จะต้องยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์
ครับ
ออกไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เท่ากับว่าโดย โดย เอ่อ สุญญากาศหน่อยๆ ก็คือว่าเหมือนคุณโต้งเนี่ยพ้นจาก
อืม
เอ่อ เนื่องจากยกฟ้องแล้ว
ครับ
ก็ต้องรอว่าอัยการสูงสุดจะยื่น เอ่อ
กระบวนการทางกฎหมายยังไม่สิ้นสุด
อ่า
นะหนึ่งก็คือศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นเนี่ยยกฟ้อง
อ่า อ่า
แต่ยังเป็นสิทธิ์ของผู้ร้องก็คือปปช
อ่า
ซึ่งปปชมีมตินะครับให้อุทธรณ์
อืม
นะแต่บังเอิญว่าอัยการสูงสุดคนเก่านะฮะไม่เห็นด้วยนะฮะมันก็เลยคาบเกี่ยวกันเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้อยู่ในช่วงของการยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาการอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณโต้งกิตติรัตน์ ณ ระนองนะที่กระทรวงการคลังส่งชื่อเข้าประกวด
อืม
เป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติก็ยังมีตำหนิเรื่องของคดีที่ยังไม่จบไม่สิ้น
อ่า แล้วก็ปรากฏว่าก็เป็นผลให้เลื่อนไปเนี่ย แล้วก็ไปตรวจสอบคุณสมบัติ
ครับ ครับ
ทีนี้มันจะกลับมาอีกทีวันที่ สี่พฤศจิกา
สี่ก็วันจันทร์ที่จะถึงนี่แหละ
ถูกต้องทีนี้ก็ต้องวัดใจนี่ฮะกรรมการอรหันต์ทั้งเจ็ดเนี่ยนะฮะอรหันต์ทั้งเจ็ดประกอบไปด้วยใครบ้าง
ฮะ อืม
เราลองมาดูกันเร็วๆสักนิดหนึ่งนะฮะก็มีประธานก็คืออดีตปลัดกระทรวงการคลังคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์
ครับ
อดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์คุณบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรอดีตปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมคุณวิทูลศรีมโชคดีคุณผอ.สำนักงบประมาณเก่าก็คือท่านวรวิทย์จำปีรัตน์
ครับ
เลขากฤษฎีกาก็คือคุณอัจฉพรจารุจินดาเลขากลต.ก็คือประกรณ์มารกุลณอยุธยาแล้วก็เลขากคปภ.ก็คือกรรมประกันภัยเนาะ
ครับ
ก็คือคุณสุทธิพลทวีชัยการ
อืม
ทีเนี้ยผมเคยเล่าให้ฟังไหมก็คือว่าไอ้ไอ้กรรมการสรรหาเนี่ยก็แปลกดี
ครับ
คือในพรบธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าให้เลือกจากสิบอดีต
อืม
สิบหน่วยงานที่เป็นอดีต
ครับ
ผู้บริหารระดับสูงก็คือ คลังปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงพาณิชย์ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม อดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ
อืม
อดีตเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติอดีตเลขากลต.อดีตเลขาคปภ.อดีตเลขาสภาพัฒน์แล้วก็อดีตเลขาผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ครับ
ทีนี้คำว่าอดีตก็คือไม่รู้ว่าคุณก็ไปเลือกมาอดีตคนใดคนหนึ่ง
อืม อืม
แล้วเลือกมาสรรหามาเจ็ดคนแล้วให้เจ็ดคนเนี่ยมาซึ่งกระทรวงการคลังเป็นคนเลือก
อ๋อ ครับ
ก็กระทรวงการคลังเลือกมาอย่างที่เมื่อกี้เอ่ยนามไปเจ็ดท่าน
คือจิ้มจิ้มมาจากทั้งหมดนั่นแหละเอามาเจ็ด เพราะตามกฎหมายบอกว่าต้องอย่างน้อยเจ็ด
อ่า อ่าแต่แต่สมมติจะยกตัวอย่างปลัดกระทรวงการคลังคุณจะเอาอดีตสมัยไหนก็ได้นะ
ครับ อืม
อ่าไม่ได้บอกว่าต้องเป็นคนปลัดคลังคนนี้นะ
คนใดคนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่
ถูกต้องถูกต้อง
เออ ครับ
ทีนี้ไอ้ความแปลกของคราวนี้ก็คือว่าเจ็ดคนที่เสนอมาเนี่ยก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ
มันก็ทำแม่งทำแม่งตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ไม่มีตัวแทนแบงก์ชาติ
เออทั้งๆที่เขาจะต้องทำงานร่วมกัน
เป็นประธานแบงก์ชาติอ่ะ
เป็นประธานแต่ไม่เอาคนในแบงก์ชาติเข้ามามีส่วนร่วม
ไม่เอาอดีต
เออ
แบงก์ชาติมาเป็นคน
น่าจะเอาอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติสักท่านหนึ่ง
สรรหา อ่าไม่มีไม่มี
คุณธาริสาวัฒนเกตยังได้เลยพร้อม
ไม่มีอ่าถูกแต่ไม่มี
อ่า ไม่มี
ฮะแล้วมันควรจะมีสภาพัฒน์
อ่าฮะ
ก็ไม่มีอีกนะฮะก็ปรากฏว่าเอ๊ะดูรายชื่อไม่มีฮะเพราะมันกลายเป็นคลังพาณิชย์อุตสาหกรรมงบประมาณกฤษฎีกากลตและก็คปภ
โอ้ พี่ก้อนเนี่ยผมด้วยความเคารพนะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้มีอคติอะไรทั้งนั้นในจำนวนทั้งเจ็ดท่านเนี่ยจะตัดท่านใดท่านหนึ่งออกแล้วก็เว้นพื้นที่ให้แบงก์ชาติสักคนหนึ่งเนี่ย
ฮะ
ก็ยังไม่เห็นว่าจะทำให้เป็นปัญหาแต่พอไม่มีตัวแทนจากแบงก์ชาตินั่นแหละครับที่ถูกตั้งคำถามว่าแล้วทำไมไม่ให้มีคนจากตรงนั้นเข้ามามีส่วนร่วม
อืม อืม อืม
เออก็แปลกดี
อืม
นะฮะ
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าหวยมันล็อกมาตั้งแต่กรรมการสรรหาแล้ว
โอ้โอ้
ฮะ
ผมมีหวยล็อก
ทำไมต้องเป็นประธานสถิต
เออ
อ่าทำไมต้องมีอีกหกคนตามรายชื่อที่ว่าไป
ครับ อืม
แล้วก็มีคนบอกผมว่า พอดูแล้วเสียงโหวตมันไปทางทางที่
โอ้
ล็อกไว้อยู่แล้ว
เราไม่ได้กล่าวหาแต่คนเขามองว่านี่น่าจะล็อกกันตั้งแต่ในชั้นกรรมการสรรหาเลย
อืม
นะ
ก็จะเป็นเรื่องร้อนนะครับ เพราะมันเหลือเวลากี่วันเองเนี่ย ก็เหลือพรุ่งนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็หยุดเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็มาแล้ว
ครับวันจันทร์ก็มาเลย นะฮะ
<chuckles>
ก็งานนี้ก็คงวัดใจอย่างที่ทีมงานเราบอกวัดใจรัฐบาลนะที่จะดันโต้งนั่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติ
อืม
ก็ ก็ถ้ากรรมการทั้งเจ็ดท่านที่พี่โก้บอกว่าคนเขาก็คอรหาว่าล็อกกันมาตั้งแต่ชั้นกรรมการวันที่สี่ปุ๊บเปิดมานะประชุมแล้วก็โหวตเห็นชอบเป็นเอกฉันท์ก็เข้าไป ก็ถือว่า วัดใจกันไปเรียบร้อยซุ้มเสียงต่างๆของนักวิชาการสองร้อยกว่าคนทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่ออกมาแสดงความเห็นแสดงว่ารัฐบาลก็ไม่ได้รับฟังไม่ได้นำพา
อืม
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อท่านลุยไฟไปแล้วสังคมก็จะต้องมีการก็ถือว่าเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งในการที่จะเป็นเป็นแนวรบใหม่ของรัฐบาล
ครับ
ที่จะต้องมาเผชิญหน้ากับภาคประชาสังคมนะครับ
อืม